เล่นในเรื่องเป็นพี่น้องนอกเรื่องแม่ลูกไม่เกี่ยว
เทวัน รู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรลงไป
ทำไม
เร็วที่สุดเจ้ากำลังหยิบยื่นความตายให้เสด็จพ่อและเสด็จพี่เทวินเจ้าเสียสติไปแล้วเหรอที่ทำแบบนี้
หุบปากไปเลยนะ อย่าลืมนะ
ทำไม
ว่าด่าได้แต่ที่บ้านนะ
ทำไมที่นี่จะด่าไม่ได้หรือไง
ด่าได้
ก็มึงมันชั่วมึงมันเลว ทำอะไรแต่ละอย่างขาดสติไปแล้วเหรอไอ้เทวัน
เสด็จพี่ เสด็จพี่ดู ว่าเก่าฉันไอ้เทวัน มันได้อะไรบ้างทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของเสด็จพี่เทวินหมดเลย แล้วอย่างนี้ ก้าวหม่อมฉันผิดด้วยเหรอ เพราะไม่มีใคร เห็นก้าวหม่อมฉันไอ้เทวันอยู่ในสายตาอยู่แล้วเนี่ย
เทวัน เจ้าไม่ต้องน้อยใจ เจ้าเอ่ยปากออกมาฉันก็รู้ได้ทันที ว่าเจ้าอยากจะเป็นใหญ่ในพื้นแผ่นดินของยอนนก
ใช่
โถ่เอ้ยไอเด็กโง่ ทุกสิ่งทุกอย่างในแผ่นดินยอนนก เพียงแต่เจ้าเทวันทูลขอจากเจ้าพี่เทวินเพียงคำเดียวเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นของท่านทันที แต่มันก็ยังไม่สาย ไปตามหาทั้งสองพระองค์ซะและกราบขออภัยในความผิดครั้งนี้เสด็จพี่เทวีพ่อด้วยเสด็จพ่อฆ่าเจ้าไม่ได้หรอก
เสด็จพี่ ตอนนี้มันสายไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ก้าวของฉันในเทวัน ได้หมดแล้ว ตอนนี้ ก้าวของฉัน เหลือเพียงอย่างเดียว เถลิงราชตัวเองคือเป็นองค์พระมหากษัตริย์แห่งโยนกนคร
ไฟสูง
แต่ก่อนที่ก้าวของฉัน จะขึ้นนั่งบัลลังก์ ก้าวของฉัน ก็ต้องมีพระมเหสี เทียบคู่พระที่นั่ง
มึงฝันไปเถอะไม่มีทางหรอก
ตอนนี้ ข้าพเจ้า ได้เล็งสาวไว้หนึ่งคนยังเด็กอ้อๆสวยซะด้วย
ใคร
ก็หนูไงล่ะ
ไอ้ปากดีทะลึ่งทุเรศ
ยอมไม่เลยอินทิรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้จบที่ตรงนี้ไงเรา มาเป็นเมียพี่ได้เถิด
เป็นเมียมันเหรอไอ้แชมป์มึงจะกลับที่เก่าเหรอ
เอา
พูดเรื่อง
รักน้องเธออินทิราถึงใจ
อย่านะ
เกิดมาต่างแม่
คิดชั่วทำชั่วไม่เคยพบเคยเห็น
เราก็ เดียวกันอย่าท้อแท้
นี่
ถึงจะต่างแม่ ใครจะว่าน้องเห็นหมูหมาเห็นกาเห็นไก่
แล้วไง
เห็นมันก็ได้ กันเองน้องเห็นสาวสาวสวยเช่น
เดี๋ยวก่อน เห็นหมูหมากาไก่ได้กันเองฮะไอ้ลูกชั่วคิดไม่ดีคิดจะปล้ำแม่ทำเมียจะกลับที่เก่าแล้ว
โอ้โห
อ๋อ พ่อมึงสอนมาสิ พ่อมึงอยู่เสนอหน้าบอกมันสิกูนี่แม่มึงนะมึงจะไขกุญแจกูเหรอ
ในเรื่องเป็นพี่น้องกัน
นรกจะกินกระบาลแล้วนะไอ้แชมป์นะ
แชมป์พ่อมึงไปยืนอยู่ข้างฉากบอกมันยังไงกันวะ
น้องเห็นหมูหมาเห็นกาเห็นไก่เห็นมันแล้วก็ได้
อย่านะ
กันเอง
น่าเกลียด
น้องเห็นสาวสาวสวยเช่น
ไปเถอะ เอ๊ะเราเหรอไอ้นี่แน่
น้องไม่แบ่ง ไปหา จึงอยากเอาพี่ทำเมียไม่จีบให้เสียเวลา